ตูนเขาร้องคนเดียวอ่ะแต่นี่ในเพลงเขาเขียนให้ร้องด้วยกันหมดอ่ะ
ก็ลองด้วยกันเหรอ
อืม ทุกประโยคเลย ก็
เขาคิดไงเอาประสานมาให้นิวร้อง
แต่ถ้าเกิดว่า เราจะร้องพร้อมกันหมดเนี่ย
อือฮึ
ก็ไม่แน่ใจว่านิวจะร้องลายไหนเงี้ยจะร้องลายประสานหรือลายแบบเหมือนพี่อะไรเงี้ย
นิวก็คงต้องร้องลายประสานให้พี่แหละ
แต่พี่ว่าก็เดี๋ยวนะ
ถ้าร้องด้วยกันได้ก็
แต่พี่คิดว่ามันเหมือนกันแหละถ้าร้องลายประสานลายนี้ได้อันนี้ก็เหมือนกันแหละ เพราะเนื้อมันเหมือนกัน เนาะ
อะไรนะ อีกทีสิ อันนี้ยังถึงเนี่ย แค่เพียง
มันจะมีลายประสานช่วงเก็บเรื่องราววันที่ผ่านมานั่นแหละพี่ว่า
ก็เดี๋ยวเขาไปดูมาให้
อ่ะฮะ
อยากให้ประสานหรือว่าอยากให้อะไรอ่ะ
พี่ว่าถ้าประสานตรงนี้ได้ตรงนี้ก็เหมือนกันแหละ
อืมใช่ใช่
อืมอืม
ก็เดี๋ยวไปดูมาก็กลัวว่าจะสมาธิแบบหลุดเหมือนกันแต่ว่าเดี๋ยวลองเดี๋ยวจะฝึกเยอะๆ
เป็นห่วงแค่ลายประสานแค่นั้นแหละนอกนั้นนิวเจ๋งอยู่แล้วยังไงฝากสมมุติว่าถ้านิวแกะแบบไม่คล่องอ่ะ
เออ ว้าย อืมอืมอืม
ฝากที่พี่ทับบี้ลองแกะให้ฟังดูก็ได้
ได้ค่ะ
พี่ว่านิวสบายอยู่ละ
โอเค
เฮ้ยเจ๋งๆนะเฮ้ยหมายถึงว่าแบบ
จ้ะ แต่ก็ต้องมาซ้อมกันเยอะๆนะเพราะว่านิวหูแบบหูไปตามคนอื่นเยอะมาก
เจ๋งอ่ะ เราจะมีโอกาสซ้อมกัน
มีดิ
<laughs> เนาะ
โอเคมา ค่ะ
สู้ๆเออ
โอเคนอนได้แล้วนะอาบน้ำยังเนี่ยอาบแล้ว
อาบแล้ว
โอเคฝันดี
จ้าบ๊ายบายคุยกันนิ่งต่อป่ะ
บ๊ายบาย ไม่คุยแล้วนอนแล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบาย